มาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ ปัญหาคราบยางกล้วยเลอะติดเสื้อ ในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆครับ ในการกำจัดคราบยางกล้วยที่เลอะติดเสื้อให้ออกได้แบบง่ายๆโดยวิธีนี้กันเลยครับ สวัสดีครับทุกท่านเลขที่ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ในวันนี้ผมจะพามาแก้ปัญหายางกล้วยเห็นไหมครับ เมื่อหยดติดเสื้อผ้าแล้ว ส่วนมากจะออกยากนะครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆ แก้ปัญหาได้แน่นอน ตามมาดูกันเลยครับ การแก้ปัญหายางกล้วยเลอะติดเสื้อผ้า เราจะมาใช้มะนาวนะครับ เพียง1ลูกเท่านั้นครับ ผ่าออกเป็น2ซีกแบบนี้ครับ และนำมะนาว1ซีกนะครับ มาถูตรงบริเวณที่คราบยางกล้วยติดเลอะเสื้อผ้านะครับ เมื่อเราถูไปสักพักหนึ่งนะครับ และสังเกตว่าเสื้อผ้าของเรานะครับ ยางกล้วยเริ่มออกไปเยอะแล้วครับ เดี๋ยวเราจะนำเสื้อผ้าของเรานะครับ ไปแช่ด้วยผงซักฟอกนะครับ นำผงซักฟอกใส่ลงในภาชนะเลยครับ แล้วนำน้ำเปล่านะครับ ใส่ลงไปรวมเลยครับ เรานำเสื้อผ้านะครับ ที่กำจัดคราบยางกล้วยด้วยมะนาวนะครับ ลงไปแช่เลยครับ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ30นาทีนะครับ เราจะกลับมาดูกันอีกทีนึงครับ ตอนนี้ผ่านไป30นาทีแล้วครับ เราจะกลับมาขยี้เสื้อ ใครจะใช้เป็นเครื่องปั่นเป็นเครื่องปั่นซักผ้าก็ได้นะครับ หรือใครจะขยี้มือแบบนี้ก็ได้ครับ มาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ รอยและคราบที่ติดด้วยยางกล้วยนะครับ ไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับ เห็นไหมครับ ตรงบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่มีหลงเหลืออยู่แล้วครับ และคลิปนี้ถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ แล้วเรานำมาซักในน้ำเปล่าอีกหนึ่งรอบครับ เมื่อเราซักในน้ำเปล่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็บิด และนำไปตากแดดได้แล้วครับ และคลิปนี้นะครับ ผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับ จากวิธีการแก้คราบยางกล้วยที่เลอะติดเสื้อผ้าได้แบบง่ายๆนะครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องวิถีไทย p.channel นะครับ จะนำเสนออยู่เป็นประจำและคลิปนี้นะครับ ผมได้นำเสนอวิธีการแก้ปัญหานะครับคราบยางกล้วยที่เลอะติดเสื้อผ้าด้วยมะนาว1ลูกนะครับ และนำมาซักด้วยผงซักฟอกดูสิครับ เห็นไหมครับ เสื้อผ้าของเราขาวมากเลยครับ และคราบยางกล้วยก็ไม่หลงเหลืออยู่แล้วครับ นำมาตากแดดได้แห้งเลยครับ